ให้มาฝากกันเหมือนกัน เพราะคนหาดใหญ่เองก็ไม่ใช่มีแค่เฉพาะคนไทยนะคะที่มาพักอาศัย
ถูกค่ะ แต่ก็หัวเตียงก็ไม่รู้ใครจะมาให้
เออไม่ต้องแขวนข้างนอกไงเราติดไปนิดนึงนะคะ ก็หลายๆคน
วันนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสครับแล้วนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์เข้ามาเยอะมากนะครับเราถึงมาเสริมกิจกรรมพิเศษเข้าไป นั่นก็คือ ต้อนรับนักท่องเที่ยว Merry Christmas นะครับเรามีน้องๆ display คอสเพลย์เข้ามาร่วมสนุก เดินไปรอบๆย่านการค้า เพื่อที่จะไป สวัสดีปีใหม่คริสต์มาสกับประชาชนกับนักท่องเที่ยวนะครับจากนี้ไปนี่ครับในช่วงเทศกาลเนี่ยตั้งแต่ เข้าดาวที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็รวมทั้งงานเทศกาลตรุษจีน และจนกระทั่งต่อเนื่องจนถึง เทศกาลสงกรานต์ตลอดไตรมาสแรกนี้ของปีหน้านี่นะครับหาดใหญ่ของเราจะคึกคักมากเข้าดาวที่จะจัดเนี่ยก็มี 3 ส่วนที่จะเกิดขึ้นในเมืองหาดใหญ่นะครับ ก็คือเรื่องของงานอีเวนต์เรื่องของ ศิลปินต่างๆ ที่จะเข้ามาช่วยในช่วง 29 30 31 จุดพลุสี่มุมเมืองนะครับบรรยากาศของงานเข้าดาว 29 30 31 นี้ถือว่า ได้มีการเตรียมงานค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ทางกระทรวงก็ได้ตั้งงบประมาณในการทำโครงการนี้ให้เราเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ช่วงที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งที่เราเจอเรื่องน้ำฝนมากๆเนี่ยครับหาดใหญ่ของเราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ได้รับความ ชื่นชมจากประชาชนพอสมควรในเรื่องการเตรียมงานในการระบายน้ำนะครับ ในช่วงปีใหม่เนี่ยเราคาดนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยไม่น้อยกว่า 30,000 คนที่จะเข้ามาในช่วงเทศกาลเข้าดาวครับ
You do nothing really?
Because I do nothing, I can do everything. If you do everything, you cannot do nothing.
And what place I want to know the place are you like in Hatyai?
The place I like in Hatyai is Central Festival. Ah, เข้าใจไหม
เข้าใจ And you like Kim Yong Market?
Kim Yong Market, I got no girlfriend, so no Kim Yong Market. I go massage. Kim Yong Market only for ladies. I man, ผู้ชาย
เป็นผู้ชายนะคะ มาที่นี่มาแถวนี้เพื่อนวดนะคะ right ไปนวดนะคะ โอเค
ผู้หญิงก็ไปช้อปปิ้ง
And the women go to Yong Market for the shopping. And you, what are you doing in Central Festival หาดใหญ่ Shopping?
Eating.
Eating. Eating กินข้าวนะคะ And the street have a many food for you, walking street.
ได้กินแล้วอ่ะ ถ้ากินแล้วอิ่มแล้ว
Okay, thank you for joining us. Thank you very much. Have a good time. Have a good trip in หาดใหญ่โอเคนะคะ ก็จริงพูดไทยได้นะได้มาแกล้งเรา
ใช่
เอาแบบเห็นท่อระบายน้ำด้วย
ทุกองค์ประกอบให้เห็นชัดให้หมด หลายสิบชีวิตด้วยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ พอแล้วยังจะมีของแจกให้ด้วยเลยนะคะ มีของมาแจกก็เป็นของขวัญนะคะเซนต้าเซนตี้นะคะ จากเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะมาร่วมอวยพรนะคะ ในวันคริสต์มาสนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านรวมไปถึงชาวต่างชาติด้วยเลย นี่จะมีของรางวัลษาท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่รวมไปถึงหัวหน้าส่วนการงานนะคะ วันนี้ค่ะที่ได้แต่งตัวมาเป็นซานต้าและก็เซนตี้นะคะมีของขวัญมาแจกให้กับทุกๆท่านกันด้วยนะคะก็เป็นประเพณีนะคะของวันคริสต์มาสค่ะ ที่เรานะคะเด็กๆเองหรือแม้แต่ผู้ใหญ่เองก็ดิฉันเองค่ะก็รอทุกปีว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะแต่งตัวคริสต์มาสค่ะมีของในถุงเราไม่มีถุงพลาสติกนะคะแล้วก็รอรับของขวัญกัน วันนี้ไม่ต้องรอเลยค่ะคณะผู้บริหารของเรานะคะได้นำมามอบให้กับทุกท่านถึงที่ที่ท่านอยู่กันคอสเพลย์ค่ะที่วันนี้นะคะได้มาร่วมจัดกิจกรรมดีๆกับเราด้วยทางคณะผู้บริหาร ดีแล้วเราจะมีอาการอีกเยอะแยะมากมายเลยรับรองว่าเด็กๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ กับทางของและนักท่องเที่ยวได้ชมกันด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะทางคณะผู้บริหารของทางเทศบาลนคร นะคะถือได้ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งชาวต่างชาติของเราถือว่าเป็นวันรวมญาติกันในวันนี้ ก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆในงานและปาร์ตี้รวมไปถึงนะคะถ้าเด็กแบบนี้เขาจะไปเข้า ดีนะคะและก็ดูนะคะกันด้วยนะคะนอกจากการอวยพรแล้วเราก็ยังมีของขวัญนะคะมามอบให้เล็กๆน้อยๆนะคะปกติค่ะถ้าเป็นโรงเรียนของชาวต่างชาตินะคะวันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟซึ่งจะเป็นวันที่เด็กๆจะชื่นชอบมากเลยเพราะจะเป็นการรวมตัวรวมญาติเหมือนเป็นวันที่ 13 เมษายนของคนไทยนั่นเองนะคะ ในงานของเราวันนี้นะคะ นอกจากเราจะมารวมตัวกันแล้วค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ มีการแจกของขวัญให้กับทุกท่านกันด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะจากใจของคณะผู้บริหารของเรากันนะคะด้านหลังของดิฉันค่ะจะเป็นทีมงานของคณะผู้บริหารทั้งสิ้นเลยนะคะรวมไปถึงทีมงานคอสเพลย์ค่ะที่วันนี้นะคะได้มาเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจ
คอสเพลย์เป็นซากุระโนเซจากเกมองเมียวจิ
นี้ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะปล่อยคิวให้ท่านนะคะ ได้มาร่วมถ่ายรูปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่ๆสื่อมวลชนเรียบร้อยไหมคะ
โอเคไหม
เรียบร้อยนะคะ
โอเค
โอเค you turn.
先吃西妈咪，哎，西妈咪在哪里？